เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเลยจ้า
เอาเดี๋ยวสิลิ้นให้ลิ้นน้ำลิ้นให้เด้อ
จ้าจ้าจ้า
ต้องเจอต้องเจอ อย่าสลบอย่าสลบนี่หยอดลงไปเลยโอ้ย
ไงเอ้ย โอ้ย คุกกับบ่ตื่นบัด
มื้อนี้เฮาสิพามา กินแนวแซ่บๆเอ
แซ่บๆอ้า
อนี่
ย
แบบว่าเดี๋ยวเฮาสิเซอร์ไพรส์เจ้าเด้อ
จังสีได้ไหม เสื้อไผ่พร้อม
เซอร์ไพรส์แล้วเนาะ
เจ้าดีเลยช่วงนี้
เป็นไงเจ็บแขนเจ็บขาบ่เฮานวดให้
บ่ได้เจ็บบ่ได้เจ็บ
เจ็บบ่ เจ็บบ่
เจ้าก็ดีแท้มันเดี๋ยวนี้เจ้าก็ดีแท้
ฮะ โอ้ก็ดีเป็นปกตินั่นล่ะเออไปไปไปเดี๋ยวพาไปกิน
ว้า ปกติ จ้า
ยาก ต้องมาตำบักหุ่งให้มันกินโอ้ย งึดไหล เอามัน นัวๆลึกๆโลด เฮ้ยต้องมาตำบักหุ่งให้มันอีก เอานัวลึกๆกันนะเบิ่ง อู้โลด อู้พุ่นน่ะ ชีวิตนี่ ตำให้อีเฒ่านะ โอ้ย โอ้
ใส่ว่าเสื้อไผ่
อิหยัง
มีแค่นี้บ่
ใจเย็นๆใจเย็นๆเฒ่าใจเย็นสาวอุดร
มาตั้งไก่มากินแต่ตำบักหุ่งนี่ติ
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆเอาเฮ้คือเก่านั่นล่ะบ้านเฮาเฮาต้องมีตำบักหุ่งก่อน พุ่นน่ะ
อ้ามันดีแต่แซ่บแท้เจ้าตำเองบ่เนี่ย
โอ้ยสิเห็นตำเองก็ตำเองหั่นตัวเนาะ
แอบหวานเนี่ยนี่เนาะ
ใส่หลายบ่น้ำตาล แอบหวาน โอ้ของแท้พอจะว่าพุ่นน่ะ โอ้โห เอาวางไว้นี่แหละมันจึงกินง่าย เอานี่
โอ้ยเขาบ่กินดอกมีซ้ำนี่นึง
อีหยังเย็นนี้กิน
มื้อนี้ให้กินแต่ตำบักหุ่งเว้ยกินเหลืองมาแล้ว เรียกว่าเสื้อไผ่เสื้อไผ่
ลาบปลา
โอ้
เนาะ
ลาบปลาพร้อม ตำหุ่งกับลาบดีบ่
ฮะ
กินตำหุ่งกับลาบแค่นี้บ่
แค่นี้ยังไง มีต้มพร้อมเอา พอดี
สวัสดีค่ะ
มาเอานี่ ต้ม
เรา ต้มปลา
พร้อมเออ ต้มพร้อมเหนียว
เราคือไอ้หนังงงๆวะอันคนขับแพ้ไหม
แซ่บๆเลย เอา ก็เป็นจังซั่นล่ะเขาตั้งเป็นเออ
บ่ ตาเอียงบ่
ฮะ
ต้องใส่ตาเอียง
บ่ล่ะ
จักเลี้ยวมองแปลกๆเนาะ
กินกิน กินกินกินเป็นไง แซ่บแซ่บวะ
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ล่ะ พี่คุยหลายๆเด้อ
เพิ่นเอาถุงหน่อยมาให้อยู่ใส่หน่อยนะ เอาถุงหน่อยก่อน
ใส่หวยน้อยหรอกสดปานนี้แล้ว
ใส่เลยบ่
สดเลย เราคือกินหลายคนนี่เนาะ เขากินกันสองคน
ลาบปลา ไม่เป็นตัวเลยป่ะเนี่ย
เขาสั่งมา ตัวนึงใส่ต้มตัวนึงลาบเลย
พิเศษวะเถอะ
พิเศษเลย ชื่นใจ
ลาบปลาลาบปลาแซ่บเด้บ่เผ็ดพอบ่เผ็ดแม่บ่เผ็ด แต่ผัก ไม่หลาย ให้เป็นเมียง
เดี๋ยว
เจ้านี่คือรู้ใจข่อยแท้
เอา ก็รู้ใจเจ้าแหละเนาะ
ครับ
เป็นไดเฮาเซอร์ไพรส์เจ้ามื้อนี้ ได้การ ของแท้ ไม่ธรรมดานะเฮา
นี่แหละเขาจะเอิ้นว่าความรักหวานแหวว
กินไป
แล้วค่อยเป็น ก็เป็นเมี่ยงดีกว่า อ่ะ ป้อนกัน ป้อนกัน ป้อนกันค่ะ เฮ็ดเมี่ยงให้เจ้ากิน เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเขาป้อนเจ้าฮะ อ๋อ
ไม่ยุ่ง
เนาะ เนาะ เป็นได แซ่บๆ เลย
ถูกกระแซ่บ
ตำหุ่งกะแซ่บเนาะ
จ้า
เขาตำแซ่บบ่
แซ่บ
เขาขอตำเอง
แซ่บทุกอย่าง ตำได้กะแซ่บ
แม่นบ่ อื้อหือ
ผักกะสด
สุดยอดเนาะ เอาป้อนเจ้านี่เนาะ ป้อนแล้วเป็นได
หวานแท้
เอานี่ เขาดูดให้เด้อ ดูดเส้นให้บาดนี้ โอ้ เขาดูดเส้นให้ ย่านเจ้าเผ็ดแหม
ดูดเส้น
ดูดเส้น เอา กินโลด เอา กินโลด เออ
เฮ้ย
กินโลด
เป็นหยัง เป็นหยัง โอ้ย ข่อยกิน
กินโลด เอา นี่ โอ้ย ทางอื่นน่ะทำเป็นว่าอมเฮ็ดหลาย
สถามนะ ข่อยปวดเยี่ยวแม่ ตัวเอิ้นแพงมาหับบ่นี่ ขึ้นฟังเนี่ย
ของเอิ้น เอาน้ำให้เฮาก่อนนะ เอาน้ำให้เฮาก่อน เอาน้ำมาก่อน
น้ำบ่
น้ำมาก่อน มา มา
โอ้ย เฮ้ย ข่อยปวดเยี่ยว ข่อย เพิ่นตัวเอิ้นเพิ่นมาหับบ่
แม่น เอิ้นขึ้นมาหับว่า
ก็สิด่วนแท้พุ่นน่ะ ไปฟังพุ่นแหม
จะไปตัว
เจ้าของก็ลงเอิ้นลาวเนี่ย
บ่ต้องเคาะแล้ว เอิ้นมาแล้วนั่นน่ะ มา
ก็จอดถ่าอยู่
จอดมาแล้วนั่น ไปเอา
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเลย
เอา เดี๋ยวสิรินให้ รินน้ำ จ้า รินให้เด้อ เสร็จแท้มื้อนี้ <laughs> รู้บ่าวอุดรน้อยซะแล้ว ต้องเจอ ต้องเจอ ยาสลบ ยาสลบนี่ หยอดลงไปเลย โอ้ย หยอดไปเลย หยอดไปเลยครับ หยอดไปเลย นี่ เดี๋ยวมันมาหลอนสลบ <laughs> แล้วเราก็ได้สวีทกับน้องเฮา <laughs> เอ้ย เอา ของมัน ของเฮา
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วบ่ โอ้ย เออ เอา เอา เอา
ขี่ไปตั้งโดน ก็สิฮอดฝั่ง
โอ้ย
โอ้โห
กิน กิน กิน
ข่อยซดเองก่อนเนาะ ข่อยกินซด แซ่บแท้
กิน กิน กิน
แซ่บ
เดี๋ยว เฮาเข้าห้องน้ำเหมือนกัน เฮาไปเข้าห้องน้ำก่อน
บอกแล้ว บอกแล้ว อย่าเพิ่งไป
เอาไป ไป ไป เออ เออ เอาลงไปก่อนเด้อ น้องแนนบ่จ้า <laughs> พร้อมแล้วบ่น้องแนน พร้อมแล้วบ่ <laughs> อีเฒ่านั่นบ่ โอ้ย พี่จัดการให้เรียบร้อย บ่ยาก เออ เอาน้ำหอมกลิ่นเก่านั่นเด้อ ห้องเก่านั่นแหละ บ่แม่นห้องเก่านี่หว่า เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศดีกว่า เดี๋ยวเฮียจองพูลวิลล่าอาบน้ำแบบฉ่ำๆ เฮาเลย เล่นกันสองคน เออ เล่นกันสองคน จ้างบอดี้การ์ดมาเลย มานวดให้เฮาเนาะ คือสิมีแฮงเนาะ เออ เอาจั่งซั้นละ เดี๋ยวอยู่นี่ทางนี้ เฮียสิจัดการอีเฒ่าดอก บ่ยาก เออ อีกเวลาเก่า เวลาเก่า โอเค โอเค ส่ำนี่แหละ จุ๊บจุ๊บ
โอ้ย อีตนลาวเด้พุ้นน่ะ คาตำบักหุ่งจนน้ำแข็งละลายหมดแล้ว หนูฮักเมียหลาย ด้วยความที่ฮักเมีย เติมน้ำแข็งไว้ถ่าเมีย เฮ้ย บ่เป็นหยังดอก แต่ตอบแทนความดีแล้ว เห็นถ้ากินแก้วใหม่เดี๋ยว กินแก้วก็ได้ดอก ไม่เป็นปัญหาดอก ข่อยก็บ่ซีเรียสอยู่แล้วโอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้มาแล้วบ่จ้า
เฮ้ย
มามาไอ้มามามา
เป็นจั่งใดเป็นไหนเออไข้แล้วบ่
โอ้ ย
กินน้ำแล้วไป
โอ้ยกินแล้วจ้ากินแล้วจ้า
นั่งดีๆดู
อย่าได้นะจ้า
นั่งดีๆ
เอาเดี๋ยว
เฮานั่งน้ำเนี่ยกินน้ำกินท่าแล้วบ่
กินแล้วกินแล้ว
เมื่อกี้กินแล้วมันบ่
จ้า
เออเอาชนแก้ว
เจ้านี่เป็นตาฮักเข้าหลายเนาะแต่งมากกับ15 16 ปีแล้วก็ยังคือเก่าอยู่
แม่นเป็นได กินเบิดกินเบิดกินมันเบิดเลย
เหมือนเลยบ่
กินเบิดเลยเฮาก็ยังกินเบิดอยู่นี่
บ่
กินเลยกินให้มันเบิดเลย
มันจะบ่อืดบ่ท้องแหน่
บ่อืดดอกกินเลยให้มันเบิดเลย
ว่า
เออกินหลายๆกินเบิดตัวกินมันเบิดโลด
หมดเลยน่ะ
กินเบิดเลย มันยังสิฮู้ผล
ฮะ
บ่ได้สิฮู้ผลว่ามันแซ่บบ่น้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเอากินกินกิน กินบัดนี้
โอ้ยกินสิมันก็อืดแล้วท้องคนบัดนี้
เป็นไง ส่งห่วงไป
บ่ได้ล่ะ
หือ
สิช่วยไอ้หยัง
จากแล้วมันค่ำเนาะส่งห่วงไป
มันก็บ่ได้คำได้ล่ะ สิมาง่วงไอ้หยังมาเนี่ย
ฮะ
บ่ง่วงแล้วท้องแซ่บกินข้าวแซ่บอยู่
เขาคือส่งห่วงไหม
เอ้าจังสิมาง่วงไอ้หยัง
ฮะ
เพิ่งบ่ายนึงแหม เอ้า
โอ้ย
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนสนามมันร้อนนี่
เออ
มาสนามมันร้อนก่อนนี่
โอ้ย คือง่วงวะ
เอ้าถ้าง่วงอีหยัง
โอ้ย
โอ้ยยังบ่ายบ่ายโมงนึง
โอ้ย โอ้ยง่วงไหม
เอาไปเลย
โอ้ย โอ้ย
เอาง่วงก็หลับจังหน่อยก่อนก็ได้ใช้มือขับรถ
โอ้ย โอ้
ใช้มือขับรถเอาจะฝูบทางนี้ก็ได้ดิเออ
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ยสิเมื่อยอีหลีเว้ยสิเมื่อยขับรถทำงานหลายโอ้ยข่อยสิเมื่อยใจแล้วป่ะนี่โอ้ยคนกับโตใหญ่เอ้ย โอ้ย กูกับบ่ตื่นบัดนี้โอ้ยมันไปหลับ มันหลับลึกหลับยาวเถอะแบบ ไปเฮาข่อยพาเมื่อบ้านเออ เออ